ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรนะคะ
จะแดกก็แดกแล้วกัน
โอ้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับมีส่วนผสมอะไรบ้าง
นะครับ ก็อะไรมีก็ใส่ไม่ไม่ไม่ได้มีหลักการอะไรเลยนะครับ
อ๋อมันมันประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
ประกอบ ประกอบด้วยกั้งนะครับกั้งเมื่อกี้นี่
ฮะฮะ
ที่เราลอกลอกนี่ไว้นะครับ
อ๋อ
ฮะ
เชฟน็อกไปเลยครับ
นะครับ
ฮะ
กั้งเสร็จนะครับ
ฮะ
เราตัดความความร้อนด้วยแตงโม
อ๋อ
ที่สำคัญเรามีมันแก้วเป็นเหมือนกับเนื้อมาให้มันเป็นเหมือนรู้สึกมีแป้งนิดนึงใช
อ่าเหมือนมีแป้งนิดนึงอ่ามีแป้งนิดนึงนะ
อ๋อฮะฮะ
่นะครับ
คะมีแป้งนิดนึง
ฮะ
ปลาหมึกให้ความกรุบกรอบอ่า ไม่ธรรมดาเราย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่มันจะล้มแล้วค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้มันจะล้มแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับผมยังอยู่
ฮะฮะ
ไม่ล้มง่ายๆหรอกครับโอ้โหเมื่อกี้นะครับ
ฮะแนวแนวแนวคิดแนวคิดของอาหารอันนี้คือเพื่อเพื่ออะไรฮะ
แนวคิด แนวคิด
ได้
เอาสะใจครับเอาสะใจ
อ๋อ เอาตัดใจโอเค
ไม่มีอะไรเลยเอาสะใจ
นะฮะเรามอบแด่ผู้แพ้นะฮะ
นะครับผู้แพ้คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
นั่นเองนะฮะอ่ะ
เราเสิร์ฟ แหมอยากเมื่อกี้เห็นมีจานทอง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 โอ
อ๋อ
้
เรียกได้ว่า exclusive
พิเศษมากๆเลย
ฮะ โอ้ย
โอ้
โอ
ย
นี้
อันเล็ก่สิ
ฮะ
สวยงามมากครับสวยงามมากครับ
สวยสวยงาม
ต้องให้น้องแทมามามาป้อนนะ
โอ้
อ่า
อ่ะไปไปไปจัดไป
อ่ะไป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 ป้อนไปป้อนมา
อ่ะอ่ะ
ไปป้อนไปป้อนไปป้อน
อื
ดูแลนิดนึงดูแลนิดนึง
ม
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เละมากอ่ะ
อันนี้คือเมนูที่เรียกว่า จะแดกก็แดก
จะแดกก็แดก
ไม่มีไม่มีชื่อ
ไม่แดกก็ต้องแดก
อ่า
จะได้ทั้งอ่า
Happy
อ่า
Day
birthday
ไอ้หมดก้อนไอ้หมดก้อนหมดก้อนหมดก้อน
to you
เอ้ย
คำเดียวเลยคำเดียวเลย
มันแฮมเบอร์เกอร์ ฮะ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รักยอดน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ
โอ
ถ้าเกลียดกันก็
้ย
แดกเลยครับผม
ฮะ
อ่า
อ๋อ อ๋อ มีอ๋อโอ้ยพุ่ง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  นะฮะ
เชฟครับ
จานทอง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 
ครับ
หลุดปากครับ
จานทอง
โอ้โหเสียดายของมากเลย
ขอแบบเดิมอีกรอบหนึ่งครับ
โอ
โอ้โ
อันนี้
้
ห
หลุดค่ะอันนี้หลุดนะคะอันนี้หลุดนะคะ
ก็เรียกได้ว่าทั้งเย็นทั้งร้อน
เชฟครับผม
ทางกินทางร้อนนะครับผม
นะฮะขาดปริกีดนะฮะขาดปริกีดเพราะว่าอากาศดึกดึกแล้วเริ่มเย็นเออไม่
อีกที เริ่มเย็นเย็นเย็นธรรมชาติเย็นธรรมชาติ
เราไม่ต้องพึ่งปริกีดแล้วนะฮะอ๋อหน้าตาบรรยายรสชาตินิดนึง
นะ
โดนสมั่ง
นะฮะเป็นเป็นอาหารชุดชุดสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ
ขอบคุณเชฟนะคะ
อืม
ฮะ
ขอบคุณสำหรับทุกเมนูวันนี้
ฮะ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  อ
อ่ากินน้ำกินืน้ำกินน้ำ
ม
Happy birthday
To you ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดแล้ว